อำเภอแม่สอดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยเนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ค่ะ
นายชัยพฤกษ์เชนทันรักในอำเภอแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายภัทรดนัยอุทัยรัตน์ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานมั่นคงเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและมีพระครูไพโรจน์ศาสนานุกิจเจ้าคณะอำเภอแม่สอดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 โดยมีคณะสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชนพร้อมปวงชนทุกหมู่เหล่าในพื้นที่อำเภอแม่สอดเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ด้วยอำเภอแม่สอดร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอแม่สอดทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ที่วัดแม่ตาว ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด โดยมีข้าราชการและพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้พิธีเจริญพระพุทธมนต์ทุกวันเสาร์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในรัชกาลที่ 9 เพื่อความเป็นสิริมงคลของประเทศจะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ในเวลา 10 นาฬิกาพร้อมกันทั่วประเทศไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ซึ่งพิธีเจริญพระพุทธมนต์ดังกล่าวเป็นการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดีและเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์และเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า